โอ้โห จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบหมดสุภสุวรรณครับอยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคยกราบสวัสดีไปยังเพจ เฟซบุ๊ก นายรถไถฟอร์ดด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาอยู่ครับ อี พี สองครับ กับ จี ที สี่สิบห้านะครับของเสี่ยรุ่งนะครับผมสีฝ่าอำไห้นะพี่น้อง <laughs> นะครับ อายกำนางานเมามือครับอีกเช่นเคยนะครับผม เป็นหนังงานโลไฮหน้าใส่กันนะครับผม โอ้ย มาแล้วพี่น้องเฮ้ยแรงขนาด ยับยับไอ้ยับ โอ้ย แรงครับแรง วันนี้เราว่าขอเป็นตัวแรงประจำช่องนะครับ <laughs> จัดไปครับโอ้ย ของแท้ครับของแท้ อยู่กับหนังงานดินว่าไงปันไดครับใส่การไหนเลยนี่ครับผม ดินอยากซุ่มอยู่นะพี่น้องแต่ว่าอันงานถึงนี่แข็งแข็งนี่เห็นห้อยเราไถไว้นะครับนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ อยากแข็งนะครับ ม่วนมาแล้วพี่น้อง เอ้ย โอ้ย ได้การได้การ เอามาเมืองฟังนี่ครับบ้านนี้ โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ลั่นครับเสียงลั่นครับขนาดพี่น้องเลย เงยไม่มีหมดครับ แรงขนาด เจ้า <laughs> เจ้ากันเจ้าครับ ใบมีดจนว่าหมดรุดไปสามอันเลยพี่น้องเลย <laughs> มันหมดแล้วนะครับเพราะท่านได้เปลี่ยนแล้วพี่น้อง โอ้ย เกือบหมดครับแต่ไม่หมด วันนี้จัดแบบ หนักๆครับ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลย นะครับผม มาแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เสียงรั่นขนาดครับ โอ้ได้การเลยพี่น้องเอ้ย อือ อันท่อเดิมมาดังปันนี้หรอกพี่น้องเอ้ยท่อเดิมนะครับ นี่ อุ้ยคุยมาแล้วพี่น้อง คุยปันจกข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ม้วนทุรนปันปั้นใส่กันจำโคตรจังโอ้โห <laughs> เอ้ย อยากบอกยังดอก <laughs> ขอตัวติดตัวเดียนขอโทษขอไปพี่น้องนะครับ เพื่อความมั่นครับ ภาค อ่าตามภาษาผมนี่แหละ <laughs> นะครับผม อุ้ย ม้วนคุยเลยคุยเลยมาแล้วพี่น้อง โอ้ยลั่นเป็นลั่นครับ แรงครับแรง โอ้ย โอ้โห เสียงสามารถได้การเลยพี่น้อง เกียร์ที่ใส่ดันก็เป็นเกียร์ไฮหนึ่งนะครับผม เพื่อบอกพ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ตัวนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับผม เอ้ย ดำเป็นสายเลยพี่น้อง นะครับ ไปรุ่นสายควันนี่ ต้อง จังซี่นะครับผม โอ้ย ได้การเลยน้อง หมดไม่หมดหมดไม่หมด ไม่หมดครับโอ้โห สุดยอด ของแท้เลยครับของแท้ โอ้ยเกือบไงหนึ่ หลังพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้เบิ่งทางรถรถ เฮ้ยเสียงดังขนาด อ่าก็ปรับเรียบร้อย อ้าวโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นายรถไถฟอร์ดด้วยนะครับผมกับเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอเอาจบไปเพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ